วันที่ 14 กรกฎาคม 2564 ทีมงานยุทธศาสตร์และสารสนเทศ สำนักงานเกษตรจังหวัดระยอง ได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรระดับอำเภอ ครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 โดยมีนางสาวสุพรรณษา สุขเทศ เป็นประธาน โดยได้ให้แนวทางการพัฒนาตนเองสู่การเป็นนักส่งเสริมการเกษตรที่มีประสิทธิภาพ การปรับวิธีการทำงานในยุค New Normal พร้อมทั้งสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกระดับในการขับเคลื่อนงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 และทีมผู้จัดงานได้มีการเชิญวิทยากรจากศูนย์เทคโนโลยีและนวัตกรรมจังหวัดระยอง มาให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่ เพื่อเสริมสร้างความรู้ในการพัฒนางานเกษตรเชิงพื้นที่ ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีตามศักยภาพของเกษตรกรและชุมชน ในช่วงบ่ายได้มีการถ่ายทอดความรู้พร้อมทั้งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ทำงานด้านต่างๆ โดยให้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญได้แชร์ความรู้และประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาให้รุ่นน้องได้รับฟัง และนำไปปรับใช้ได้แก่ ขั้นตอนและวิธีการที่จะได้มาของข้อมูลต่างๆ ในระดับพื้นที่ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรให้เกิดความสำเร็จ การกำหนดทิศทางและแนวทางการขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรของจังหวัดระยองให้เป็นไปตามคู่มือและระเบียบที่กำหนดไว้ สุดท้ายนี้ท่านเกษตรจังหวัดระยองหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าหน้าที่ทุกท่านจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรให้เกิดผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม ให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกร สมกับคำกล่าวที่ว่า มีคนอยู่ทั่วทิศเป็นมิตรกับเกษตรกร